สวัสดีครับอยู่กับ News Rapper และผมบิ๊ก แน่นอนในสมัยนี้ฮิปฮอปเป็นที่โด่งดังมาก มีศิลปินมากหน้าหลายตาที่แจ้งเกิดในวงการฮิปฮอปไทย และมีเด็กรุ่นใหม่อยากเดินตามความฝันแบบนั้นเช่นกัน ในบางครั้งเพลงที่เราทำออกมานั้นไม่มีคนฟังเลยทำให้แร็ปเปอร์หน้าใหม่หลายคนท้อใจเป็นอย่างมาก วันนี้ผมจะมาแนะนำ3วิธีทำให้เพลงแร็ปของเราแจ้งเกิด และมีคนฟังนั่นเอง และในท้ายคลิปจะมีเทคนิคพิเศษ ที่ทำให้ฐานแฟนคลับเราเพิ่มมากขึ้นอย่างแน่นอน ไม่รอช้าไปดูกันเลยกับ 3 วิธีทำให้เพลงแร็ปของเราแจ้งเกิด 1. การ collab การ collab คือการร่วมงานนั่นเอง พูดง่ายๆ คือการที่เรามาทำเพลงร่วมกัน เพื่อทำให้ฐานแฟนคลับของเราเพิ่มมากขึ้น เช่น A มีฐานแฟนคลับอยู่แล้ว 1,000 คน B มีฐานแฟนคลับอยู่แล้ว 1,000 คน แล้วมาทำเพลงร่วมกันทำให้แฟนคลับของทาง A นั้น และทาง B นั้นต่างเห็นผลงานของเราทั้งคู่ และจะทำให้แฟนคลับของทั้งสองฝ่ายเพิ่มมากขึ้นด้วยนั่นเอง เราจะเห็นแร็ปเปอร์หลายๆ คนทำวิธีนี้คือการ featuring นั่นเอง สมมุติเรานำแร็ปเปอร์ที่มีชื่อเสียงในวงการมา featuring ด้วย หรือเราไป featuring กับเขา ก็จะทำให้ทางแฟนคลับของเขามาดูผลงานของเราอีกด้วย ยิ่งถ้าเขาชอบในผลงานของเรา ก็อาจจะกด Subscriber และดูผลงานอื่นในช่องเราอีกด้วยนั่นเอง มีแต่ได้กับได้ทั้งสองฝ่ายกันเลยทีเดียว 2. แชร์ แชร์นั้นทำให้ผลงานของเรา มีโอกาสให้คนอื่นได้รับชมผลงานของเรามากขึ้น ยิ่งมีคนแชร์มาก คนเห็นคลิปเราก็จะมากตามนั่นเอง สามารถทำให้ยอดวิวและยอด Subscriber ของเราเพิ่มมากขึ้น วิธีแรกคือการแชร์ลงกลุ่มที่มีความชอบเหมือนๆกัน ทั้งกลุ่มที่ทำเพลงแร็ปด้วยกัน กลุ่มศิลปินต่างๆ กลุ่มที่เพิ่งหัดเริ่มทำเพลงใหม่ ยิ่งมีสมาชิกมาก คนเห็นก็มากขึ้นตามนั่นเอง และในสมาชิกกลุ่ม ก็มีโอกาสกดเข้ามาฟังเพลงเรามากขึ้น สมมุติเราแชร์ไป 10 กลุ่ม แต่ละกลุ่มมีสมาชิก 10,000 คน แสดงว่าโอกาสที่คนจะเห็นคลิปเรามีมากตั้ง 100,000 เลยทีเดียว ถึงจะมีคนกดเข้ามาดูเพียงแค่ 10%ก็ตาม แต่ 10%ของ 100,000 ก็ปาไป 10,000 ครั้งแล้ว ยิ่งทางระบบ YouTube เห็นว่ามีคนสนใจและเข้ามาดูเพลงของเรา YouTube ก็จะแนะนำเพลงของเราใน YouTube อีกด้วย ยิ่งถ้าเกิดให้เพื่อนๆ พ่อแม่พี่น้องช่วยกันแชร์ หรือมีคนรู้จักที่เป็นคนดัง มีคนติดตามเป็นแสนๆ โอกาสที่คนที่จะเข้ามาดูคลิปเราก็เพิ่มมากขึ้นอย่างทวีคูณเลย 3. การทำ SEO พูดง่ายๆ คือการโปรโมทคลิปเราใน YouTube โดยที่เราไม่ต้องเสียเงินแม้แต่บาทเดียวนั่นเอง การทำ SEO นั้นทำให้การแสดงผลของเพลงเรา หรือการแสดงแนะนำเพลงของเรามีมากขึ้นใน YouTube ยิ่งคนกดเข้ามาดู ก็จะทำให้ YouTube เพิ่มการแสดงผลมากขึ้นนั่นเอง พูดกันไปแล้วก็อาจจะยังไม่เข้าใจ มันคือการใส่แท็ก การตั้งชื่อคลิป การใส่ end screen การใส่การ์ด ใส่รูปปกที่น่าสนใจ ดึงดูดคนให้กดเข้ามาดูนั่นเอง สมมุติผมนำ peecock มา featuring ด้วย ผมตั้งชื่อคลิปที่มีชื่อว่า peecock รูปปกที่มีรูป peecock ใส่แท็กที่มีชื่อว่า peecock เวลาคน search หาคำว่า peecock ก็จะเห็นคลิปเรานั่นเอง ยิ่งแฟนคลับ peecock มีเยอะมากเท่าไหร่ ก็มีคนคลิกเข้ามาดูเพลงเรา ก็ต้องติดหูกันบ้างแหละ และอาจจะได้แฟนคลับเพิ่มมากขึ้นอีกด้วย ถ้าจะให้อธิบายรายละเอียดในคลิปนี้ก็คงจะยาวมากสำหรับใครที่สนใจการทำ SEO ก็สามารถคอมเมนต์ผมจะได้ทำคลิปสอนไว้ให้อีกหนึ่งคลิปด้วย สำหรับเทคนิคพิเศษที่ผมได้กล่าวไว้ในต้นคลิป มันคือการยิง ad โฆษณานั่นเอง พูดง่ายๆก็คือสายทรูนั่นเอง จะสามารถทำให้คนเห็นคลิปเราเยอะขึ้น มากขึ้น ก็มีโอกาสคลิกเข้ามาดูเพลงเรานั่นเอง พูดง่ายๆมันคือการเพิ่มการแสดงผลใน YouTube นั่นเอง สมมุติผมเอา peecock มา featuring ด้วย แล้วบังคับให้เพลงของเรานั้นอยู่ในอันดับแรกตอนที่คนเข้ามาฟังเพลงของ peecock ร้อยทั้งร้อยคนที่เห็นคลิปเพลงใหม่ที่ peecock featuring ด้วยนั้น ยิ่งเป็นแฟนคลับทำไมจะไม่เข้ามาดู แทบจะเป็นไปไม่ได้เลย ถ้าแสดงผลเพลงเรา100,000 ครั้ง คนเข้ามาดูสัก 50% ก็ปาเข้าไป 50,000 แล้ว แล้วยังไม่รวมจะเข้ามาดูเพลงอื่นในช่องเราอีกด้วย แต่เพลงเราก็ต้องดีมีคุณภาพเหมือนกันด้วยนะครับ ก็จบกันไปแล้วครับกับ 3 วิธีทำให้เพลงแร็ปของเราแจ้งเกิด ถ้าเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์ก็ช่วยแชร์ต่อๆกันไปให้เพื่อนได้รับรู้ข่าวสาร ช่วยกันรันวงการนั่นเอง ถ้าไม่อยากพลาดข้อมูลข่าวสารเกี่ยวกับแร็ปเปอร์ก็กด subscribe ไว้เลย จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆสำหรับวันนี้ News Rapper และผมบิ๊กก็ขอตัวลาไปก่อนเพียงเท่านี้ สวัสดีครับ